ไปบริการด้านหน้า
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งฮะ
ไกลๆนะครับไกลๆ
เดี๋ยวเรามาอยู่กับไอเต็นซิ่งนะฮะ
ยานโบกมือทักกวักมือเรียกรถเราก็จะจอดบริการท่าน
ไอเต็นซิ่ง จัดหนักจัดเต็มครับ
มาบริการพ่อแม่พี่น้องถึงบ้านกันแล้วเชิญเลยนะครับต้องการหอมต้อง
คันโน้ตเสีย ไปบ่ได้ เลยย้ายไม้มาใส่ทางนี้ครับ เลยจะเยอะนิดหนึ่ง คันนี้นี่เจ๋งเต็มครับนี่ สุดแต่ลม แต่ลมก็มีนะครับ เครื่องเสียง นี่จอก็มีเลยไม่ใช่ธรรมดา ระบบเกียร์2โลครับ แถวนี้นี่มีกันทุกคันนะครับกับ ระบบ6ล้อด้วยนะ นี่6ล้อนี่สำคัญนะไปช่วยรองได้ คันนี้ก็ได้กระบะบรรทุกครับ แหนบก็เสริมเต็มที่ พร้อมลุยกันหนัก นี่ก็จะหนักจะเต็ม น่าจะหลายตันอยู่ กับไม้ยางครับตายมือตายเยอะเถอะ ดูในสวนเหมือนไม่ค่อยตายนะครับตัดมานี่ ไม้ตายยังเยอะเลย นี่ประมาณกี่ตันเนาะนี่ <laughs> 4 ตันและ5 ตันเนี่ย4 ตันกว่าๆนี่แหละ ไม่ถึงก็เกือบๆครับ แต่ไม้มันก็ใหญ่อยู่นะ
ไฟฟ้าว่ะ ไฟฟ้าลงรถ เครื่องไฟฟ้ารถเหรอ
นี่ไปไหนมาไหนคันนี้ไม่เงียบอยู่แล้วครับเครื่องเสียงเปิดทั้งวันนะคันนี้ แต่อีเต็นนี่ไม่ต้องกลัวหมดเบ็ดนะฮะเบ็ดหมดก็สตาร์ทมือ นี่ ชาร์จใช้ได้ต่อ ถ้ารถกระบะนี่กลัวสตาร์ทไม่ติดนะต้องเข็นนะเข็นบ่ได้ด้วย ถ้ารถหนักแล้ว คาโนยังไม่พร้อมครับเดี๋ยว เจ้าของในแต่งเพิ่มเรื่อยๆเดี๋ยวหาตังค์ก่อนนี่ <laughs> สีเพิ่งมาเลงใหม่เลยสีอะ โอ้ก็สูงอยู่นะนี่ เห็นสายไฟไหมครับนี่ ถึงสายไฟเลยนั่นเนี่ย โยรถไอ้ตรองสารบรึด น้อยดิ เยี่ยมอิงดิ ตอนนี้ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่นะ17,000เป็นเกียร์ลูกเดียวนะ เอามาใส่เกียร์อีกลูกหนึ่ง นี่ต่อเพลาโดย ช่างเทปนะครับ ใครสนใจมาต่อได้ คันนี้ช่วงจะสั้นเกินคันนี้ แต่คันนี้นี่สุดจัดแล้วเครื่อง 11แรงก็พอดีแล้ว กำลังเหลือๆ อ๋อตุลมาไหม เย้ เจอข้างทางขอสามชาได้นะคันนี้ ว่าเจ้าของสุดจัดอยู่แล้วครับ เอ๊ะโอเคนี่ได้ตังค์เยอะแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ